และสภาหอการค้าแห่งกรรมการหอการค้าทุกท่านครับ กับผมร้อยโททศพลชัยโกภาคีเครือข่ายของจังหวัด พร้อมด้วย หน่วย นะสี่ภูมิด้วยกัน นะ มีป่าเขาลำเนาไพรที่อุดมสมบูรณ์ นะครับของจังหวัดกาญจนบุรี นะโดยท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติ สาขาวัฒนธรรมภูมิประวัติแล้ว เรายังมีภูมิธรรมมีวัฒนธรรมเรามีหลากหลาย เรามีจีนไทยกะเหรี่ยงเลยผมจะให้ท่านรองนิพนธ์เนี่ยพูดในโอกาสที่ผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะพัฒนาในวิสัยทัศน์เหล่านี้ ตัวไหนที่เข้มแข็งเราก็ เป็นต้น เมื่อเราเข้มแข็งสองมิติ เราได้คุยกับหลายฝ่าย
ที่จะให้ ภาคเอกชนนะครับที่ซ่อนเร้นอยู่ในที่นี้ เรื่องสำคัญนะครับผมว่าติดขัดในเรื่องสิทธินะครับของที่เบื้องต้นต้องทำเรื่องของ One Map ให้เรียบร้อย นะครับโฉนดคือทรัพย์สินที่แจกคืนให้กับคนที่มีในเรื่องของภาคเกษตรหลายตัวนะครับแล้วก็เราก็เป็นอดีตนายกอบจที่นี่ท่านรู้จักดีท่านเปรียบข้อเก็บน้ำทั้งหลายนี่นะครับมีศักยภาพในการสร้างพลังงานการเก็บน้ำเราจะแปรเปลี่ยนไปเป็นแหล่งพลังงาน แสงอาทิตย์แล้วข้อ
หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ตลอดจนผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ
แลนด์มาร์คไม่ว่าเป็นเรื่องของ tourism การท่องเที่ยวนะฮะเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ เรื่องอาหารนะครับ
ก็จะมีการแถลงข่าวนะครับ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจน
ส่งเสริมด้านสาธารณสุขอย่างครบวงจรให้กับพี่น้องประชาชนส่งเสริมการให้ความรู้ศึกษานวัตด้วยการยกระดับสินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรมูลค่าสูงซึ่งจังหวัดกาญจนบุรี
มีความพร้อมและศักยภาพด้านการท่องเที่ยวมีเส้นทางเพื่อ
ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ โดยหน้าที่ภารกิจบทบาทนะคะ เราจะส่งเสริม
ท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ได้ขอบพระคุณท่าน เลขานายก
แล้ว activity แบบนี้ชวนกันมาได้เรื่อยๆมันเป็น เพราะว่าปัจจุบันนี้ อย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์จากภาคเกษตร
แถลงข่าวผลการประชุมหารือแผนการขับเคลื่อนจังหวัดกาญจนบุรีครับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ดร.กฤษณะวจีไกรลาศดำเนิน
คณะกรรมการนะครับ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมทางจังหวัดกาญทางท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยะกิจท้องถิ่นครับ อย่างยั่งยืนครับกราบเรียนเชิญครับ
ตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับได้หารือร่วมกับได้หารือกันนะครับแล้วก็ใช้กลไกที่สำคัญคือคิดความรู้ความสามารถต่างๆมาช่วยพัฒนาจังหวัดต่างๆไม่ใช่เฉพาะเป็นเบื้องต้นนะครับแต่ว่าทุกจังหวัดนะครับวันนี้นอกเหนือจาก10 จังหวัดด้วยจังหวัดได้นำเสนอสิ่งที่เป็นศักยภาพเบื้องต้นของเรา4ประการที่เดี๋ยวท่านได้นำประชาชนโดยมีส่วนร่วมของภาคเอกชน สิ่งที่สำคัญคือการ
เลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอพรหมินทร์นะครับทางท่านประธาน
นะทวีสินนะที่ มี บอกว่ามีการตัดสินใจเร็วมากเพราะท่าน
ครับให้อย่างยั่งยืนนะฮะทุกจังหวัดนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กจังหวัดกลางและจังหวัดใหญ่
ธรรมชาติและสังคม เรามีคำขวัญที่สำคัญก็คือ เราเป็นเมืองขุนแผน แผนโบราณอุตสาหกรรมที่ปลอดภัยนะครับเรา จะมีการท่องเที่ยวกลางระยะยาวควิกวินนั้นก็คืออยากจะต่อยอดขยายผลจากงานสัปดาห์สำคัญ
ครับก็ได้มีการนำเสนอโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับอันดับแรกคือโครงการ การออก โครงการที่3นะครับเป็นโครงการปรับภูมิทัศน์บริเวณสะพาน
ด้วยกัน เพราะถ้าเราเริ่มมีคนที่เข้มแข็งมีปัญญาเราสร้างทุกอย่างได้ครับ
นะครับ ครับ ครับผม โอเคครับผมทุกท่านมองกล้องนี้นะครับ1 2 3ครับค้างนะครับ